หลายคนครับอาจจะเคยมีอาการเอ่อหลังจากแผ่นดินไหวเนาะอย่างเช่นรอบนี้ที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนยังคงมีอาการแบบวิงเวียนหลังจากแผ่นดินไหวอยู่นะครับผมวันนี้ จริงๆ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็เลยมาบอกวิธีการแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่ยังมีอาการวิงเวียนหรือรู้สึกมึนหัวหลังจากเกิดแผ่นดินไหวอยู่นะครับผมวิธีการก็คือ เราควรจะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่โล่งเนาะเปิดอากาศหรือว่าแบบสวนสาธารณะอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ใช้วิธีการครับพอไปอยู่พื้นที่โล่งเสร็จปุ๊บอาจจะวางขวดน้ำสักขวดหนึ่งที่มีน้ำอยู่เนาะหรือเอ่อมองกำแพงเนาะเพ่งมองกำแพงแล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกของเรานะครับผมค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกเนาะแล้วก็มองสิ่งนั้นแหละ มองกำแพงหรือมองขวดน้ำนั่นแหละ ให้สายตามันสามารถปรับเข้าสู่สภาวะปกติได้เนาะ แล้วก็ เอ่อค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็จะมันก็จะหายเองนะครับผมที่สำคัญก็คือถ้าเกิดไม่มั่นใจในโครงสร้างต่างๆ นานาเนี่ย แจ้งวิศวกรไปได้เนาะแจ้งกรุงเทพได้หรือแจ้งแจ้งหน่วยงานได้เนาะเดี๋ยวเขาจะส่งวิศวกรเข้าไปดูแลนะครับผมทั้งนี้ถ้าเกิดหลังจาก เกิดแผ่นดินไหวแล้วมีอาการเวียนหัวแล้วก็ยังไม่หายไปในสักสักสองสามวันอะไรเงี้ยยังไม่หายก็คือยังมีอาการใจสั่นเวียนหัวอ้วกอาเจียนอะไรเงี้ยครับผมให้รีบไปหาหมอเนาะเพราะว่าอาจจะมีความผิดปกติได้นั่นเองนะครับผม ด้วยความห่วงใยที่สำคัญเนี่ยตอนแผ่นดินไหวนะถ้าถ้าคว้ายาประจำตัวได้ก็คว้านะครับ ถ้าคว้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอ่อสำคัญเป็นห่วงแล้วก็เอ่อถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอหรือวันจันทร์ต้องไปหาหมอเนาะโทรเช็คก่อนว่าโรงพยาบาลเปิดหรือเปล่านะครับผมสำคัญมากนะครับผม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ